สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามี ล้อแม็กนะครับ Cosmic นี่เลยสวยๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆกัน ตัวนี้ก็จะมีชื่อ ลายว่า Cosmic Mini ครับผม ก็จะเป็นสเปคขอบ 15 นะครับ กว้าง 7 นิ้ว off 35 ครับ ไม่ว่าจะเป็น Jazz Yaris Vios City นะครับ Mazda 2 ใส่แล้วเนี่ยแน่นอนครับ ไม่ยื่นไม่ล้นด้วยครับที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ตัวล้อนะครับจะมีน้ำหนักเพียง 5.1 กิโลเท่านั้นครับ ถือว่าเบามากครับผมก็จะมี 2 สีให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาทั้งวงเลยนะครับ ก็จะให้ในเรื่องอารมณ์นะครับ ดูสปอร์ตสปอร์ต racing นะครับผมอีกสีนึงนะครับ ก็จะเป็นกึ่งหน้าเงานะครับผม แล้วก็ข้างก้านเป็นสีดำตัวนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กทั้งทีนะครับ เลือก Cosmic นะครับผมนอกจากจะได้ความสวยงามแล้วนะครับ ยังจะได้ในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับผมการ control นะครับรถดีขึ้นแตกต่างจากล้อเดิมอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนครับ จัดให้เลยนะครับเพื่อนๆราคาพิเศษวงละ 2,900 บาทเท่านั้นครับปกติแล้วหน้าร้านผมขายอยู่ชุดหนึ่งครับวงหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้ล้อลายนี้ไปใช้งานนะครับ อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0863241528 ครับ 0863255582 นะครับผมทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ